คนที่ผมอยากจะขายประกันให้มากที่สุดนะครับ ก็คือคนที่เป็นคุณพ่อคุณแม่นะครับ ที่มีลูกเล็กๆนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่คนกลุ่มนี้นะครับ คนที่เป็นคุณพ่อคุณแม่มือใหม่เนี่ยก็จะเป็น อยู่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวกำลังสร้างครอบครัว แล้วก็ รายได้ก็ยังไม่เยอะนะครับ หลายคนก็เลย ยังไม่ทำประกันนะครับ ก็บางคนก็บอกว่ารอให้ลูกโตก่อน รอลูกให้มี ภาระหมดก่อน ผ่อนบ้านผ่อนรถเลี้ยงลูกให้หมดก่อนถึงจะทำนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยประกันเนี่ยต้องทำตอนที่เรามีภาระนะครับสำหรับคุณพ่อคุณแม่นะครับที่ มีลูกเล็กๆนะครับ มันก็มีแบบประกันนะครับที่จ่ายเบี้ยไม่แพงจ่ายเบี้ย ถูกๆเพื่อจะได้ความคุ้มครองนะครับ แบบประกันที่ผมอยากจะแนะนำนะครับ คุณพ่อคุณแม่มือใหม่ในวันนี้ก็คือแบบเทอมนะครับ ส่ง 20 ปี คุ้มครอง 20 ปีนะครับทำไมคุ้มครอง 20 ปี นั่นหมายความว่าถ้าเวลาผ่านไป 20 ปี ลูกเล็ก ๆ ของเราเนี่ยตอนนี้เป็นเด็กเนี่ยผ่านไป 20 ปีเขาเรียนจบแล้วนะครับ มีการมีงานทำแล้วเนี่ยเราก็หมดห่วงใช่ไหมครับ แต่ที่เรามาคุยกันในวันนี้เนี่ยเพราะว่าเขายังเล็กอยู่นะครับ ก็เลยต้องมาทำประกันนะครับเผื่อว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นเราไม่อยู่เราจะได้มีเงินนะครับ ให้เขาเป็นทุนการศึกษานะครับ แบบประกันแบบเทอมนะครับ แบบคุ้มครอง ส่ง 20 ปี คุ้มครอง 20 ปีเนี่ยสำหรับคุณพ่ออายุ 30 ปีนะครับ ถ้าทำทุนประกัน 1 ล้านนะครับ จะจ่ายเบี้ยปีละ 6,110 บาท จ่ายเบี้ยเท่านี้คงที่ตลอดนะครับ อันนี้ก็ถ้าเกิดอะไรขึ้นคุ้มครองให้ 1 ล้าน ส่งไปครบ 20 ปี หมดสัญญาเลิกกันนะครับ ไม่ต้องคุ้มครองแล้วใช่ไหมครับ ถ้าเป็นคุณแม่นะครับ อายุ 30 ปีเท่ากันจ่ายเบี้ยปีละนะครับ 3,440 บาทนะครับ ถ้าเป็นรายเดือนเดือนละ 310 บาท เราเงิน 310 บาทไปไว้กับ AIA ถ้าเกิดอะไรขึ้นบริษัท AIA จะเอาเงิน 1 ล้านบาทมาให้ลูกเรา คุณพ่อก็เหมือนกันนะครับ เอาเงิน เดือนละ 550 บาทไป ไว้กับบริษัท AIA ถ้าเกิดอะไรขึ้นเขาเอาเงิน 1 ล้านบาทมาให้เรานะครับ ให้ลูกของเรา อันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ เรายังไม่มีรายได้เยอะ แต่ว่าภาระมันเยอะเหลือเกินจำเป็นที่เราจะต้องมีแผนคุ้มครองอนาคตของลูกเรานะครับ สวัสดีครับ